ออกแบบลายเสื้อนะครับ พี่เขาส่งรูปอะไหล่แต่งรถแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์สองคันมาให้นะครับ อยากได้ทั้งหมดเนี่ยอยู่บนเสื้อ โอ้โห <laughs> รูปอะไหล่รถเยอะมากนะครับ รถมอเตอร์ไซค์สองคันเนี่ยไม่เท่าไหร่นะครับ เป็นตัวหลักอยู่แล้ว ทีนี้จะทำยังไงให้อะไหล่รถทั้งหมดเนี่ยมาอยู่บนลายเสื้อด้วยกัน ผมคิดไว้ตั้งแต่แรกเลยว่ามันรุงรังแน่ๆ รุงรังแน่นอน <laughs> และก็เป็นอย่างนั้นครับ รุงรังจริงๆ <laughs> โอเคครับ ก็พี่เขาก็มองแล้วแหละว่ามันรุงรังมากๆเลยนะครับ ก็เลยปรับเปลี่ยนแก้ไขดีกว่า ไม่เด่นอะไหล่รถละ ช่างมัน อะไหล่รถไม่เป็นไร เอาแบบแค่พอประมาณพอนะครับ ไปเด่นในช่วงรถแทนนะจ๊ะ โชว์รถเราก็จัดไปนะครับผม ปรับเปลี่ยนแก้ไขในฟอนต์หนังสือยังเหมือนเดิมนะครับผม แต่ก็เอาอะไหล่ตกแต่งออกบางส่วนนะครับ ก็เหลือแค่บางส่วนแล้วก็เปลี่ยนพื้นหลังใหม่นะครับ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้เลยนะจ๊ะ ก็จะดูโล่งตาสะอาดตาขึ้นนะครับ ถ้าให้ผมคิดคนเดียวเนี่ยยังไงมันเป็นไปตามแนวทางคนคิดเนาะ ถ้าสมมุติว่าคนคิดและคนทำคนละคนกัน ก็ต้องมาจูนกัน ต้องมาคุยกันว่าอยากได้แบบไหน อยากได้อะไรนะจ๊ะ ลายเสื้อที่ได้ออกมาก็จะประมาณนี้เลย <laughs> โอเคครับผม ถ้าพี่ๆใดสนใจนะครับ อยากได้ลายเสื้อลายสติกเกอร์ เข้ามาติดต่อคุยรายละเอียดกับผมได้นะครับ ช่องทางการติดต่ออยู่หน้าโปรไฟล์ แล้วก็ฝากติดตาม YouTube ของผมด้วยนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นรูปแรกกับรูปสองนะครับผม ในการปรับเปลี่ยนแก้ไขแล้วนะครับ ก็อยู่ที่พี่เขาจะเลือกว่าจะเลือกแบบไหนนะจ๊ะ <laughs> ฝากติดตามผลงานของผมด้วยนะครับผม กราบขอบพระคุณมากครับ จุ๊บ